หยุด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 นั่งลงนั่งลง
ครับ
นั่ง
ได้ครับ
เอานั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
เปิดเปิดเปิดไฟก่อนเปิดไฟคลิปก่อน
แป๊บนึงนะพี่เป็นตำรวจนะ
ตำรวจตำรวจตำรวจนะตำรวจนะ
ตำรวจนะเดี๋ยวได้ได้ เอ้น้องนี่คือนานนะ
ใช่ใช่ใช่
นะ เป็นเจ้าของรถปะ
เจ้าของรถที่ไหนครับ
เจ้าของรถเก่งไหม
สีขาวอ่ะสีขาว
สีขาวอ่ะ
ครับ
สีขาว
ฮะ
ครับ
วันนี้ไปไหนมา
วันนี้ไป วันนี้ผมก็ไปทำงานหางานครับ
น้องคุยตรงนะคุยตรงคุยตรง คุยเรื่องจริงกันคุยเรื่องจริงกันครับ เปิดแล้ว
นะ
มีทางออก
เปิดเปิดเปิดมันปิดเดี๋ยวพี่
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยวนะ
สับสับ
ไปตับไปขึ้น
สับสับ
คือถามหน่อยพี่ว่า
ได้ได้ได้
ไปทำนี้เพชรเกษมอ่ะพี่เป็นรอง
ครับ
ไปทำอะไรมา
ผู้กำกับพี่เป็นรองผู้กำกับไม่ต้องขอคุยก่อนขอคุยก่อนเราเป็นเจ้าของรถใช่ไหม
คุยคุยเรื่องจริง
ครับ
เราเป็นเจ้าของรถ
ครับ
อ่าแล้วรถไปไหนวันเนี้ย
วันนี้รถผมก็ไปหางานทำครับ
หางานทำที่ไหน
ทำอะไรน้อง
ไปทำงาน
คือในเขามีกล้องเห็น
พูดตามตรงเลยพูดตามตรง
เอาเอาเรื่องจริง
นะจะได้จะได้นะพูดตามตรงนะไปทำอะไรมา
เพราะว่ามัน
ไปทำงานครับ
ทำงานอะไรอ่ะ
ไปหางานทำครับ
ทำอะไรมาคุยตรงๆ
ที่ไหน
ทำแถวนี้เลยครับ
รถเรารถเรารถเรารถที่ซื้อมา
รถซื้อมา
เราชื่ออะไร
ผมชื่อการครับ
จากเทศไทยอ่ะ
ชื่อจริง
ชื่อนิตินัน
นันทิที่นันที่นันแล้วรถเก๋งนะรถเก๋งเป็นรถใคร
ครับ รถเก๋งรถ ซื้อมาตั้งนานแล้วครับ
ซื้อมาตั้งนานแล้วปัจจุบันเนี่ยใช้ปะ
ไม่ไม่ได้ใช้ครับ
ฮะไม่ได้ใช้วันนี้ขับไปไหนไหม
วันนี้ขับไปธุระมาครับ
ที่ไหน
ขับทำงานอยู่แถวนี้ครับ
ไม่ไม่แสดงว่าไม่ไปเพชรเกษมใช่ไหม
ครับ
น้องคุยท่านอยู่นะ
นะ
คุยกับพี่เขาตรงๆไป
ครับ
ผิดพลาดไปแล้วเราไปเรื่องอะไร
ผิดพลาดเลยครับ
นะ เราเป็นเจ้าของรถนะ
ครับ
แล้วรถให้ใครใช้ไหมวันนี้
วันนี้ผมใช้อยู่ครับ
ใช้คนเดียวเลยนะ
ครับ
เราใช้คนเดียว
ฮะ
กลับไปเพชรเกษมได้ไหม
ครับ
ไปเพชรเกษมด้วย
ครับ
ไปห้างบิ๊กซี
ครับ
อ่ากล้องมันก็เห็นไปห้างบิ๊กซีเข้าไปที่ร้านทอง
ครับ
อ่าแล้วไปทำอะไรตรงร้านทองอ่ะ
ไหนนี่แหละ
กล้องมันก็เห็นนะร้านทองเขาก็กล้องเขาก็เห็นอยู่แล้ว
ไป
อืม
อ่า
คุยกับพี่เขาไปเถอะ
มามา
คุยตรงๆไป
ผมไปรองผู้กำกับผมไปรอง
ครับ
นี่ร้องกับตำรวจหมดทุกคนนะ
ผู้กำกับ อ่าไปทำอะไรได้มาเท่าไหร่
ครับ ได้ไม่รู้เลยครับไม่รู้
ฮะ
แล้วอยู่ไหนวะไหน
เรื่องเลย ของ
ไม่รู้
ครับ
ได้เท่าไหร่เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงพูด
ของเหรอครับ
อ่าของอ่ะทองอ่ะได้เท่าไหร่
อืม
ไม่ได้หนักไม่ได้รู้ครับ
ไม่นับใช่ไหม
ไม่แล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหน
ครับ
เอาวางไว้ไหน
อยู่ที่กระเป๋าครับ
อ่ามีมีปืนจริงไหมที่ถามหน่อย